สวัสดีครับทุกท่าน อี พี นี้เป็นเลขดับบนเลขดับล่างนะครับ อี พี ที่สิบเอ็ด งวด สิบหก มิถุนาหกแปด นะครับ มารับชมหน้าแรกกันเลยนะครับ ซึ่งหน้าแรกก็จะเป็นเลขดับบนทุกหลัก เลขดับสามตัวบน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยบน ของแอดนาคิโน งวดที่ผ่านมาให้แปดดับบนทุกหลัก สลากออกสามห้าสอง สามารถดับบนผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูตามสถิติ หรือข้อมูลย้อนหลัง ดับบนผ่านได้ทุกงวดนะครับ ยังไม่หลุด ดับผ่านมาแล้วเก้างวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดนาคิโน ให้เลขดับบนทุกหลัก ให้เลขดับบนริมโขงนะครับ งวดนี้ให้สามให้สามดับบนทุกหลักนะครับ หลังจากที่สามมาที่หลักร้อยน่าจะสามงวดด้วยกัน งวดนี้แอดนาคิโนบอกว่าไม่มีสามบนนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับบนริมโขงกันแล้ว ต่อไปมาดูเลขดับหลักสิบหน่วยบนกันนะครับ หรือว่าเลขดับสองตัวบน ไม่ควรมาที่หลักสิบและหลักหน่วยบนของแอดนาคิโนนะครับ งวดที่ผ่านมาให้ห้าดับที่หลักสิบหน่วยบน ออกห้าสองดับหลุดไปนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเลขห้า ดับหลุด ได้หลายแอดด้วยกันนะครับ ถ้าเราดูในสี่งวดที่ผ่านมา ดับผ่านไปสามงวด หลุดไปหนึ่งงวด สำหรับวันนี้แอดนาคิโน ให้ห้าให้ห้าดับที่หลักสิบหน่วยบนนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับบน เลขดับสองตัวบน ต่อไปมาดูชุดดับสองตัวบนกันนะครับ ให้มาสิบชุด เป็นเลขดับไปและกลับ ของแอดนาคิโนคนเดิมนะครับ ถ้าเราดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับชุดสองตัวบนผ่านไปและกลับได้ทั้งสิบ ชุดเลยนะครับ ทั้งสองงวด สำหรับงวดนี้แอดนาคิโนให้ชุดดับสองตัวบนมาสิบชุด มีเลขดับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สาม หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สาม เจ็ด สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับ ก็คือให้แต้มเก้าดับแต้มหลักสิบหน่วยบนนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกัน เป็นเลขหลงทางไม่น่ามาล่างของแอดนาคิโนเหมือนเดิม ในงวดที่ผ่านมาให้หกดับล่าง ออกสองศูนย์ดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับล่างผ่านมาแล้วทั้งหมดห้างวดติดด้วยกันยังไม่หลุดนะครับ สำหรับวันนี้แอดนาคิโน ให้สองให้สองดับล่างทุกหลัก ให้สองหลงทางไม่น่ามาล่างนะครับ สูตรแรกแอดลงให้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้แอดก็พยายามจะตามเลขดับให้ทันนะครับ ระหว่างที่ทุกท่านรับชมคลิปกันนะครับ แอดฝากทุกท่านช่วย คลิกคำว่าสมัครนะครับ เมื่อเราคลิกคำว่าสมัครจะได้รูปภาพด้านซ้ายมือ และฝากคลิกคำว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ เพื่อสนับสนุนช่องนะครับ เพื่อสนับสนุนช่องให้กำลังใจช่องนะครับ จะได้รูปภาพเหมือนด้านซ้ายมือนะครับ ขอบคุณทุกท่านล่วงหน้านะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ เลขดับสามตัวบน ของแอด pimmy ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา ดับบนผ่านได้หนึ่งงวด ดับหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ งวดล่าสุดให้สองดับบน สองมาอยู่หลักหน่วยบนก็ดับหลุดไปนะครับ สำหรับวันนี้แอด pimmy ให้ห้าให้ห้าดับบนทุกหลักนะครับ ให้ห้าไม่น่ามาในสามตัวบน เลขห้าก็เป็นเลขดับหลักสิบหน่วยบนของแอดนาคิโณเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก คิวนี้มาดูเลขดับหลักสิบบนเท่านั้นนะครับ ให้มาหนึ่งตัว ของแอด pimmy แอดนำสถิติมาให้ดูเพียงสองงวด ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับสิบบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ ให้สองและให้หนึ่งดับสิบบนดับผ่าน งวดล่าสุดให้หนึ่งดับสิบบน ห้ามาอยู่สิบบนดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด pimmy ให้สามให้สามดับที่หลักสิบบนเท่านั้นนะครับ ให้สามดับสิบบน เท่าที่ดูนั้นน่าจะมองออกแล้วนะครับว่าเลขไหนไม่ควรมา หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักหน่วยบนกันนะครับ เลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นของแอด pimmy ให้ดับมาสองตัวนะครับ งวดที่ผ่านมา ให้แปดกับหกดับที่หลักหน่วยบน สองมาอยู่หน่วยบนดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูตามสถิติย้อนหลัง ดับหน่วยบนหลุดไปห้างวดด้วยกันนะครับ ซึ่งการให้เลขดับมาสองตัว ค่อนข้างที่จะควบคุมยากเหมือนกันนะครับ แอดน่าจะ แยกเป็นทีละสูตรก็ได้ครับเราจะได้เห็น งวดนี้แอด pimmy ให้แปดกับเก้าให้แปดกับเก้าดับหน่วยบนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ หลังจากที่เราดูเลขดับบน เลขดับหลักหน่วยบนกันแล้วมาดูเลขดับล่างทุกหลัก ของแอด pimmy สองงวดที่ผ่านมา งวดแรกสิบหกพฤษภาให้เจ็ดดับล่าง ออกแปดเจ็ดดับหลุดไป ส่วนงวดล่าสุดให้สามดับล่าง ออกสองศูนย์ดับล่างผ่านนะครับ แต่สำหรับวันนี้แอด pimmy ให้หนึ่งให้หนึ่งดับล่างทุกหลักนะครับ ให้หนึ่งดับสองตัวล่าง ไม่ควรมีในที่หลักสิบและหลักหน่วยล่างนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบหน่วยบนกัน เป็นเลขดับสองตัวบน ของแอดสตังพาปังรวยนะครับ งวดที่ผ่านมาให้สี่ดับที่หลักสิบหน่วยบน ออกห้าสองสามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลประกอบนะครับในการตัดสินใจ สามารถดับหลักสิบหน่วยบน ดับสองตัวบนได้ทุกงวดนะครับยังไม่หลุด สำหรับวันนี้แอสตังพาปังรวยให้มาแล้ว ก็คือให้สี่ให้สี่ดับที่หลักสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ให้ดับเหมือนงวดที่ผ่านมา จากนั้นมาดูเลขดับของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับหลักสิบหน่วยบน ดับสองตัวบนนะครับ สองงวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักสิบหน่วยบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดเลยนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดให้หนึ่งดับที่หลักสิบหน่วยบน เหมือนเดิมนะครับ สลับออกห้าสองดับผ่าน สำหรับงวดนี้อาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ ให้เก้าให้เก้าดับที่หลักสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับ เก้าไม่ควรมาในสองตัวบน หลังจากที่ดูเลขดับสองตัวบนกันแล้ว มาดูเลขดับสองตัวล่างกันนะครับ ดับหลักสิบและหลักหน่วยล่าง ของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณเหมือนเดิมนะครับ ในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดเลยนะครับ งวดล่าสุดให้สี่ดับล่าง สามารถดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้เลขดับของอาจารย์โกสัมพี ให้สี่ให้สี่ดับล่างทุกหลักนะครับ สี่ไม่ควรมาในสองตัวล่าง ถ้าชอบสี่ก็ลงทุนให้น้อยๆนะครับ สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง อี พี ที่สิบเอ็ด มีเพียงเท่านี้ครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดจะอัพเลขเด่นและเลขดับให้นะครับ เพราะช่วงนี้แอดต้องพยายามตามเลขเด่นและเลขดับ ซึ่งตอนนี้แอดก็ ทำอย่างอื่นอยู่นะครับ บางอย่างมันเลยไม่ทันนะครับ เอฟ ซี น่าจะเข้าใจนะครับ ถ้า เอฟ ซี เห็นนะครับ คลิปนี้แอดต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วย โชคดีทุกท่านนะครับ ใช้เลขดับ อย่างระมัดระวังนะครับ สวัสดีครับ